ดงหลวงวัดใหญ่ หนองสูงและเทศบาลนะครับก็จะอยู่ในจุดในโซนที่จะต้องมีการเปิดนะครับ
พฤศจิกายน 2567 วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมย์ อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร วันที่ 8 พฤศจิกายน เวลา 17 นาฬิกา จุดเทียนขึ้นภูบูชาพระใหญ่ การแสดงแสงสีเสียง การแสดงพลุพร้อมชมมินิคอนเสิร์ตโดยศิลปินแหน่รจนา
ของ ดงหลวงและวัดใหญ่นะครับต้องปรับเป็น8แถวเลยครับ เพราะว่ายังไม่ครบใช่ไหมครับ ต้องปรับให้เป็น8แถวนะครับ ดอนตาลอยู่ถนนหน้าองค์พระใหญ่นะครับ เดินขึ้นไปตรงหน้าองค์พระใหญ่นะครับก็จะเป็นถนนที่จะเดินเข้าไปนะครับ จุดของอำเภอดอนตาลจะอยู่ตรงนั้นนะครับ
นางรำกำลัง เตรียม สถานที่ครับเตรียมสถานที่ ครับ นักข่าวยูทูบเบอร์ครีเอเตอร์ เตรียมพร้อมเหมือนกันครับพี่น้องครับ ทางนี้ของฝั่งอำเภอ หนองสูงครับทางนี้ ทางฝั่งอำเภอหนองสูง ครับ ทางฝั่งอำเภอหนองสูง ครับ
แสงสีเสียงและชมพลุได้นะครับ
นี่ครับมาใจอยู่ตรงนี้นะครับ ทางซ้ายครับเดี๋ยวสิ จะแถวอีก
อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับเดินหน้าลงมาด้านหน้าลานจอดนิดนึงนะครับขยายแถวให้ถึงหน้าลานจอดเลยนะครับ ขยายแถวลงมาให้ถึงหน้าลานจอดนะครับนิคมคำสร้อยนะครับ ขยายลงมาเลยนะครับให้ถึงหน้าลานจอดนะครับ ปรับได้ตามความเหมาะสมห่างตอนที่เราคำนวณตอนแรกคือห่าง1.50 เมตรนะครับห่าง2 เมตรได้นะครับขยายลงมาเลยครับ แล้วก็ในส่วนของอำเภอคำชะอีนะครับ
จังหวัดมุกดาหาร ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พร้อมกับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกภาคส่วน ท่านสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนชาวมุกดาหารและนักท่องเที่ยวทุกท่านครับ ผมนักเลขส่งเสียง
มุกดาหารกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานค่ะเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านวรยานบุญราช กระผมนายศึกษาสุวรรณธาดา ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมุกดาหาร ในนามคณะกรรมการดำเนินการกิจกรรมมหัศจรรย์แสงสีเสียงพระใหญ่ ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวการตลาดและประชาสัมพันธ์กลุ่มพนม ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในวันนี้ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อผลักดันให้เกิด กระแสการเดินทางท่องเที่ยวเข้าพื้นที่ โดยเฉพาะกลุ่มท่องเที่ยวจังหวัดเมืองรอง นอกจากนี้การดำเนินการโครงการนี้เป็นหนึ่งในกลวิธี หรือมาตรการสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ในการเป็นเมืองท่องเที่ยวชายแดน ที่จะก่อให้เกิดการเจริญเติบโต ในภาพรวมเศรษฐกิจ